อ่ะโอเคครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับ อยู่กับผมรถดำสายชิวครับ วันนี้ จุดจบสายแบกครับ จุดจบ จุดจบสายแบก สะดือแหนบขาดครับ สะดือแหนบ ฝั่งซ้าย แหนบเคลื่อนหน่อยนึงครับ ปกติมัน ปกติแหนบตัวนี้มันสิอยู่นี่ มันสิอยู่ประมาณนี้ครับอยู่เสมอกันเลย ตอนนี้ก็ แล่นท่าไปซิก่อนครับ ซ้ำแต่แกซื้ออะไรมาจังไปเปลี่ยน นี่ขาดเทื่อสองแล้วครับเทื่อแรกขาดอยู่ ตอนแล่นอยู่บ้านครับ ผมก็เปลี่ยน บ่ทันได้พอเดือนอยู่ เพิ่นซื้อมามันมันเป็นน็อต มันเป็นน็อตเกลียวน็อตเกลียวยาวเลยมันบ่แม่นน็อตแนวนี้ มันเป็นเกลียวเกลียวยาวลงมาจั่งซี้เลยนะมันบ่ทนครับ เบิ่งรอยก็รู้ เคยเปลี่ยนมาแล้วเคยถอดมาแล้วเนี่ย <laughs> เบิ่งรอยถอด จุดจบสายแบก รถใหม่เสียงเครื่องยังนิ่มๆ แหนบบ่หักครับแต่สะดือขาดซื่อๆ สะดือมันน้อย เพิ่นก็แล่นอยู่พู้น สะดือ สะดือ ส่ำนี้ครับ เอ้ย เบอร์สิบเจ็ดครับเบอร์สิบเจ็ดเบอร์น้อยน้อยหนึ่ง พอมันเบอร์น้อยแล้วมันก็ขาดดู๋บัด เนาะ บักนี่บักน้อยน้อยนี่ <laughs> เป็นแบบ อันนี้นะ <laughs> รถก็บ่ได้ล้าง รอครับ ค่อยแล่นเอาก็น่า น่าจะได้อยู่ดอก เดี๋ยวถ่าย ถ่าย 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 วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ครับ เที่ยวแรกของวัน ตอนนี้ก็แปดโมงกว่าแล้ว สะดือแหนบรุ่นใหม่นี่จักแม่นบ่ทนนี่ เฮ็ดมาอันน้อยพร้อมครับ เฮ็ดมาอันน้อย อันน้อยแบบ นี่คันนี่ จักเท่าใดปีล่ะ แหนบบ่เคยหัก สะดือบ่เคยขาด ฮ้วย บ่แม่นสี่ห้าปีแล้วบ่รถคันนี้ มา คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ